ทุกคนเราอยู่ที่อยุธยานะฮะริมคลองย่างเกาหลีทุกคนจ๋าเลิศมากริมคลองข้ามฝั่งไปนู้นก็เป็นมรดกโลกทุกคนแล้วก็พระที่นั่งบรรยงรัตนาถอยู่ตรงนี้เองทุกคนเดินไปไม่ไกลแต่ถ้าเราอ้อมไปหน่อยนะฮะก็จะไปอีกทางเข้าหนึ่งแต่ตรงนี้เราเดินลัดไปได้เลี้ยวซ้ายก็ไปหัวรอแล้วก็เข้าเมืองอยุธยาและตรงจุดตรงนี้จะเป็นหน้าวัดพระเมรุนะฮะเรียกให้ถูกนะฮะไม่ใช่หน้าวัดพระสุเมรุนะเป็นหน้าวัดพระหน้าวัดหน้าพระเมรุทุกคน ทุกคนต้นไม้น่ารักไหมเนี่ยฮะออกไปหน้าวัดพระเมรุทุกคนซึ่งเป็นวัดที่พม่าไม่เผาเพราะว่าเขาตั้งกองบัญชาการเนี่ยเผากรุงศรีไงกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นพระราชวังหลวงจะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะข้ามแม่น้ำนี้ไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นถนนแล้วก็ข้ามไปก็เป็นพระราชวังหลวงซึ่งเป็นพระที่นั่ง สุริยาตอมรินทร์ก็ดีพระที่นั่งพระศรีสรรเพชญก็ดีรวมไปถึงพระที่นั่ง บรรยงรัตนาถที่เราตามหาเมื่อเช้าเราไปถ่ายคลิปลงแล้วนะทุกคนไว้ทยอยโพสต์เพราะว่า YouTube ช่องนี้เนี่ยมันงอนเราที่เราไปเอาเพลงลิขสิทธิ์มาประกอบคลิปมันก็เลยแบนเราอยู่ทุกคน นะฮะแบนแต่เราก็จะต้องถ่ายทุกปกติตรงนี้จะนั่งได้แต่นี้น้ำขึ้นทุกคน นี่ครับริมคลองเนื้อย่างเกาหลีทุกคนเห็นไหมมีสะพานตรงนี้ข้ามมาแล้วก็ถนนนั้นไปวัดกษัตริยาอนุสาวรีย์พระศรีอโยไทยแต่ที่แน่ตรงเนี้ยจะเป็นตรงนี้ด้านหน้าเลยเห็นไหมฮะมีรถกบวิ่งฮะมีรถวิ่งเห็นไหมฮะก็จะเป็นมรดกโลกอุทยานนะฮะวัดมหาธงมหาธาตุแต่ถ้าใครจะไปวัดแม่นางปลื้มซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างด้วยตัวพระองค์เองนะฮะก็จะต้อง ไปอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนจะถึงหัวรอทุกคนจ๋านี่เรามาแต่หัววันนะฮะเพื่อจะได้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานว่าเราบอกต่อสิ่งดีๆร้านริมคลองเนื้อย่าง เกาหลีไม่ไกลจากหน้าวัดพระเมรุแล้วก็ The Old Palace Resort ซึ่งแบบเดินมาไม่ไกลทุกคนประมาณ 400-500 เมตรเองทุกคนถ้าเกิดใครตั้ง Google Map เนี่ยมันจะขึ้นเลยนะว่าจาก The Old Palace เนี่ยมาย่างเกาหลีริมคลองเนี่ยนะครับก็แค่ประมาณ450 เมตรทุกคนประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเรามาช่วงที่คนกำลังยังไม่แน่นแน่นแน่นนะฮะทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดใครมาอยุธยาจะคุ้นเนี่ยว่าทางนี้เนี่ย มาวัดหน้าพระเมรุไม่ไกลเลยเดินหัวรอมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะเจอร้านลุงหนวดสาขา2จะเจอดีว่าคาเฟ่ตรงเยื้องๆกับอนุบาลศรีอยุธยาแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเจอริมคลอง นะครับเนื้อย่างเกาหลีทุกคนนี่ฮะนี่น้ำพระอาทิตย์กำลังจะตกตอนนี้หน้าหนาวจะแบบว่าพระอาทิตย์ตกไวทุกคนนะครับเราต้องรีบมา อันนี้ต้นอะไรอ่ะทุกคนต้นลำพูไหม ต้นลำพูไหมอ่ะหรือว่ากงไม่ใช่กงกลางแน่นอนรู้สึกจะลำพูนะ เนี่ยลำพูที่จะมีหิ่งห้อยอะฮะทุกคน ตรงนี้จะมีมุมเด็กด้วยทุกคนให้เด็กๆเล่นได้เราต้องรีบถ่ายเพราะเดี๋ยวคนเยอะเราจะเขินทุกคนอ๋อหยุดทุกวันที่16ของเดือนเหรอครับ นี่เขาเขียนเอาไว้อะทุกคน ที่จอดรถกว้างขวางทุกคนจ๋าที่สำคัญคือบริการดีมากน้องเขาน่ารักมากแบบว่าใส่ใจอะ ดูไม่เคอะเขินมันจะกลายเป็นเคอะเขินเดี๋ยวเขาจะดูแบบหยิ่งแต่เขาไม่หยิ่งเลยเขาไม่เขินเขาเข้ามาคุยแบบเหมือนเราเป็นลูกค้าที่แบบกันเองอะนะฮะทุกคนนี่ๆๆอะไรลอยมาทุกคนน่ารักมากถุงขยะ นะฮะก็จะมีชาวบ้านปลูกบ้านอยู่ทุกคน จะมีถนนคั่นรอบเมืองเลยค่ะเกาะเมืองทุกคน ทุกคนข้าวผัดหอมมาก ต้องอร่อยแน่นอน ยำนะฮะนี่ยำปลาดุกฟู น้ำจิ้มแบบหอมกรุ่นจนฉันจะไม่ไหวแล้วทุกคนจ๋าและนี่คือเป็นชุดๆนะฮะ ใครจะสั่งแบบชุดไหนก็ว่ามานะฮะนี่ครับทุกคน จะสั่งแบบเป็นชุดไหน ราคา สมเหตุผลทุกคนจะมีข้าวผงข้าวผัดมีแบบเมนูต้มยำกุ้งแกงส้มชะอมกุ้งพูดถึงกุ้งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดอยุธยาก็คือกุ้งก้ามกรามนะทุกคนกุ้งก้ามกรามหรือว่ากุ้งสมเด็จอ่ะถ่ายอย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดมีเมนูทอดพริกแกงปลากระพงปลาคังก็มี นะครับปลาเนื้ออ่อนปลาช่อนนะฮะแล้วแต่เมนูจะเลือกเลยไม่ว่าจะเป็น ปีกไก่ทอดเกลือเนื้อรวนปลาร้าผัดเผ็ดกบแกงป่าปลากระพงปลาคังฉู่ฉี่สารพัดเลยรวมไปถึงผัดฉ่าต้มยำก็มีหมูมะนาวทุกคน นี่ฮะ ทุกคนอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากทุกอย่างแบบว่าโอเคมาก สุดยอดค่ะทุกคนจ๋า โคตรเลย
ข้าว จ้า
หมดแล้วทุกคนอร่อยมาก